สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ญี่ปุ่นอุณหภูมิต่ำลงทุกวันเลยนะคะ อย่างไรก็รักษาสุขภาพค่ะ วันนี้มากันแบบสั้นๆ พอให้หายคิดถึงเนาะ หากคุณฟังจบคลิปนี้ สิ่งที่คุณต้องการมันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมค่ะ เคยตั้งคำถามกันไหมคะว่าทำไมอาชีพชาวนาหรือชาวสวนญี่ปุ่น จึงเป็นอาชีพที่มีความสุขและมีรายได้ดีเท่าๆกับผู้บริหารระดับสูงเลย ถ้าคิดเป็นเงินไทยถัวเฉลี่ยรายได้ 4-5 ล้านบาทต่อปี ข้อมูลจากเฮกิงเนงชูค่ะ และเคยตั้งคำถามกันไหมคะว่าทำไมญี่ปุ่นยังมีแหล่งขายของแพงอยู่ แต่ก็ยังมีคนซื้อ ที่เป็นแบบนี้มันมีวิธีคิดที่ฝังอยู่ในจิตวิญญาณของชาวญี่ปุ่นมาอย่างยาวนานมากเลยค่ะ ปัญญาซ่อนอยู่ในปรัชญาที่คนญี่ปุ่นเรียกว่าอิคิไก มันคือความหมายของการมีชีวิตอยู่ เวลาทำงานหรือทำธุรกิจ เขาจะหล่อหลอมอิคิไกทั้ง 4 อย่างนี้ ลงไปในนั่น จะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเลยไม่ได้ค่ะ คนที่หาอิคิไกของตัวเองเจอ เขาจะมองเห็น deep insight ของผู้คนได้ มันคือ pain point บาดแผลลึกๆที่ลูกค้ามองไม่เห็น แต่พอลูกค้าได้มา เขาจะรู้สึกทันทีว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เขาขาดและกำลังต้องการพอดี บวกกับความประทับใจ คลื่นความถี่สูงเลยแหละ ที่เราเป็นผู้มองเห็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการ อารมณ์เหมือนเราซื้อของขวัญให้กับคนที่เรารัก และเป็นของหรือสีที่เขาต้องการพอดี เราลองมาเช็คดูว่างานที่เราทำทุกวันนี้ มีอิคิไกครบ4ข้อหรือเปล่า คือ งานที่เรารัก ตามด้วยความชำนาญ เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น และมีรายได้ ถ้าเรามีครบ เราจะ advantage ได้เปรียบและเหนือกว่าผู้อื่นค่ะ เพราะเราทำงานในระดับจิตวิญญาณ หมายถึงว่าเวลาเราทำงาน เราจะทำงานด้วยความละเอียดของใจ คุณภาพมันจะแตกต่างจากคนที่ทำงานแล้วไม่ได้ใส่ใจไปด้วยค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างจากภัตตาคาร หรือตู้กดน้ำในญี่ปุ่นกัน เขาจะเก็บรายละเอียดกันขนาดนี้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นภัตตาคารร้านซูชิหรือเทมปุระที่มีชื่อเสียง ก่อนทานข้าว เราจะต้องถอดแมสอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีพนักงานรู้ทันทีเลยว่า รีบเตรียมเคสมาให้เรา และเคสนี้ก็สามารถนำกลับบ้านได้ รวมถึง ถ้าสังเกตเห็นว่าลูกค้าคนนี้ตั้งครรภ์สำหรับคุณแม่คนนั้นก็จะมีเมนูแถมให้คือกระดูกปลาไหลทอดกรอบฟรี ช่วยเสริมแคลเซียม และอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือตู้กดน้ำข้างทาง ที่เราเตรียมเหรียญไปพอดีกับน้ำหนึ่งกระป๋อง แต่พอกดเสร็จก็จะมีเซอร์ไพรส์ให้เรา จะมีเสียงเรียก มีไฟเตือนจากตู้ ให้เรารู้ว่าเราสามารถกดได้ฟรีอีกรอบหนึ่งโดยที่ไม่ต้องหยอดเหรียญอีก ทั้งหมดนี้มีผลต่อความรู้สึกของลูกค้านะคะ ถ้าเป็นเราเราก็อยากจะกลับมาใช้บริการอีก Point ของเรื่องนี้ก็คือว่า ความต้องการของลูกค้าหรือบาดแผล มันคือจำนวนเงินที่เราสามารถขยายขนาดของเงินได้ ตาม pain point ที่ลูกค้ามองไม่เห็น แต่เราสามารถมองเห็นและลูกค้าก็อยากได้ หมายถึงยิ่งเจอแผลใหญ่ คุณยิ่งขยายขนาดของเงินได้ค่ะ เราลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างของหมอนวดไทย ที่มีหลักอิคิไกครบทั้ง 4 และบาดแผลของพีที่ซ่อนไว้โดยที่ไม่ได้รู้ตัว ลองมาดูกันค่ะ คุณเคยอยู่กับคีย์บอร์ดนานๆ หรือทำท่าอะไรแบบเดิมๆนานๆบ้างไหมคะ บางวันเหมือนจะเมื่อย แต่ก็หายไป วันหนึ่งพีก็ได้เจอหมอนวด พี่คนไทยคนหนึ่ง เธอรักอาชีพนี้ และเปิดร้านมานานมาก ทุกครั้งที่นวด เธอบอกว่าเธออยากจะจับเส้นลูกค้าให้ครบทุกจุด และเธอยังบอกอีกว่าที่ร้านจะไม่เปิดข่าวลบๆให้กับลูกค้าฟัง และจะไม่ชวนพนักงานคุยกันเสียงดังข้ามเตียงค่ะ รู้ไหมว่าพอนวดเสร็จเท่านั้นแหละ นอกจากประทับใจแล้ว รีแลกซ์แล้ว แถมไม่พอยังเหมือนเราได้ตัวใหม่ ได้ร่างกายใหม่เลยทีเดียวค่ะ นี่แหละคือบาดแผลที่ซ่อนอยู่ โดยที่ตัวพีก็ไม่ได้รู้ตัวเลย นึกว่าตัวเองหายเมื่อยแล้ว พอถูกนวดถึงรู้ว่า สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องการ ดังนั้นร้านนี้ก็สามารถเพิ่มมูลค่าการบริการได้ ตามขนาดบาดแผลของลูกค้าได้เลยค่ะ สรุปหลักของอิคิไกก็คือ รัก ตามด้วยชำนาญ และมีประโยชน์กับผู้อื่น เงินก็จะตามมา ทีนี้อย่าลืมมองหาบาดแผลลูกค้าให้เจอ และใช้หลักอิคิไกให้ครบ แล้วสิ่งที่คุณต้องการมันจะง่ายขึ้นค่ะ มีอะไรที่อยากรู้เกี่ยวกับญี่ปุ่นแนะนำกันมาได้ค่ะ แล้วพีจะนำมามอบให้ อาจจะนานๆที กดกระดิ่งไว้ รับรองครั้งต่อไปในวันหยุดเราก็จะได้เจอกันอีก ขอบคุณมากค่ะ